เอง
นี่คือกรอบรูปกรอบรูป ดูฝั่งถูกจ้ะก็คือดูจ้ะ
อืม ตายไม่ตายเจ็บหนักเลยข้างล่างอ่ะ
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างเจ็บหนักมาก เกาะห้าเฮ้ย
ตายไหม
เกาะห้า
เดี๋ยวของรีบออกเลยของรีบออกเลย เฮ้ย
โดนเกาะห้าว่ะ
เฮ้ย
เกาะห้าว่าแล้ว เคลียร์ของแล้วถอยเลย
มาครับผมทุกคนครับวันนี้มาถึงคิวในส่วนของปืน AN94 กันนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของการแต่งปืนนะครับว่า เราสามารถแต่งยังไงได้บ้างเนาะ มาผมเรามาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับ คือเกมนี้ผมอาจจะ ตัดตัดหลายช็อตหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะถ้ามันทำให้น่าหงุดหงิดแต่ในความที่ว่ามันมันเล่นช้ากันนะครับเอ่อ คนจีนเขาเล่นช้ากันเนาะผมก็เลยต้องเล่นช้าตามนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามันทำให้หงุดหงิดนะโอเค
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย หาเพื่อนผมมา หนึ่งเบอร์หนึ่ง จะวิ่งมาปะ หน่อยนะครบหน่อยนะ วิ่งมาว่ะ ปาระเบิดปาระเบิดโอ้โหเพื่อนไม่รอดว่ะ รอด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  ไอ้เฮ้ยระเบิด จัดดีครับเอ๊ะ โอ้ดีมันจะประชันระเบิดกับกู เห็นนะ อยู่ในบ้านเนาะ ไป
เจ็บมันเจ็บ
ตามตามตาม ตายดีซะ
เฮ้ยลูกล็อก
นี่มันนี่มาเถอะมาเถอะมา ใครเดินมาวะ หรือคนไว้
บ้านโลก
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่
มาแล้วข้างหลัง
ไอ้เสียงมัน มันล้มมันล้ม นี่นี่อย่าอย่าไปปั๊มยาตรงนั้นมันนี่ถอยมันนี่ น่ากลัว เฉียว ขาดหมดแล้วขาถือไปหมดแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยมีมีมีอีกมีอีกเอ็งอย่าขยับนะแมน มาเก็บให้มันมาเก็บ ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงหอคอยฝั่งนู้นเปล่าวะ บ้านหรือเปล่า เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อันนั้น ตายเอ้า อะไรอะไรของมันนะ ใช้ปืนอะไร กองแกงมันยิงกระจกพี่ยังไม่เข้าเลย แกง แต่ยิงกระจกพี่ไม่เข้านะดังแป้ง ไม่เข้า กระจก ข้างในกระจกแตกดังเปี้ยบอกเลย ที่นอนไงนอนแล้วมันยิงเข้ามา ก็ปืนเหมือนที่เองเอามาเล่นนี่หว่า อะไร ยิงช้าแต่แม่งแรงที่ผายระยะไกล หึมันอยู่อยู่อยู่ที่เอาไว้ข้างนอกไม่ได้เอาไว้ข้างใน มันจะออกได้ไหมแค่คนเยอะเพื่อนตรงนั้น ขนาดไปยังไม่ถึงเลยยังโดนเลย มีแค่ มีแค่เอ็มโฟเลย สงสัยพี่เซฟไม่ว่างแน่เนาะ แกทำงานอยู่มั้งอะ เล่น เสมอไป อุ๊ยมันใช้กระสุน A เอ เค ไหมปะ เอ เค เอ เค สี่เจ็ดป่ะเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหรือเจ็ดสี่ เฮ้ยมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่ <laughs> น่าจะร้องอ่ะน่าจะร้องอ่ะ นี้มีคนร้องอ่ะบอกเลย แตกหมด
ก็มาดิกู ก็มาดิ
อันนี้ตีไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ตีมันอ่ะ
ขอร้อง อย่าแกล้งเขาเราก็ไม่ชอบ สัตว์ใครมันจะคืนเข้าคืนกูวะ
แต่มันไม่มันนิ่งจัดเลยนะไม่ดีดเลย อิ่มอิ่มเลยนะเนี่ย เคย เนี่ยเอ็ก
เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้นะพี่เบงเขาเก็บหมดนะไม่สนศพใครนะบอกก่อน
สิบล้อเอามา
อีกที่หมด อะไรมันยิงตามถูกบอทอะ ไอ้เกมมันเข้าหัวดีจังวะ หัวแตก
ตัว
ไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าเข้าหัวดีตายคือ ยังยิงกันอีกอ่ะ
วิ่งไปออกสุดทางเลยมาห้านาทียังทันอยู่
หันโอ้โหเราเกินไปตื่น เก็บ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 
โอ้แต่เต็ม
โอ้ทิ้งเลย ยี่สิบวิ เมื่อกี้เองจะไปถอยกระเป๋าทิ้งอย่า สามนาทีเหลือๆอยู่แล้ว มันไม่ได้ออกยี่สิบวิเท่าไหร่มันออกแค่สิบวิเอง
เฮ้ยใส่หมวกใครมาวะเอ้ย
เอา
หมวกสีเขียวด้วย